ลงสกินแคร์เสร็จแล้วก็มาลงกันแดดกันต่อเลยค่ะ เจจะใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะ กันแดดของมิลเล่ลูกรักนั่นเอง อันนี้จะเป็นแพ็กเกจใหม่สูตรใหม่ แต่ว่าจะเป็น feel แบบเนื้อเซรั่มเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน กว่าจะมาเจอกันแดดที่เข้ากับหน้าตัวเองคือลองมาเยอะมากหลายตัวมากๆ เจนเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ sensitive สุดๆเจอกันแดดเนื้อหนักเกินไปก็เกิดการอุดตันค่ะทุกคนหรือเจอกันแดดที่ค่า SPF น้อยหน้าก็ไหม้ค่ะ เกิดรอยแดง แต่พอมาเจอมิลเล่ก็ไม่เคยไปใช้ตัวอื่นอีกเลย ตัวนี้ครบจบในหลอดเดียวเลยค่ะ มีค่า SPF 50 PA 4บวก มีไฮยาคอลลาเจน มีวิตามิน มีไนอาซินาไมด์แล้วที่ตอบโจทย์เลยคือเขาเขียนไว้ว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้สำหรับเจนนะคะ มันคือเรื่องจริงค่ะทุกคนใช้มาหลอดที่ 3 แล้ว ถ้าอยู่บ้านแล้วเดินออกแดดตากแดดจัดๆอะค่ะ หน้าไม่ไหม้แล้วก็ไม่เกิดรอยแดงเลย หรือว่าถ้าวันไหนแต่งหน้านะคะ เขาก็จะไม่รบกวนเมคอัพเลยแต่งหน้าติดทนนานมาก มันไม่เกิดการเยิ้มของกันแดด และก็ไม่หยือไม่หยาเลย เพราะว่าติดทนสุดๆ แล้วที่จึ้งอีกก็คือสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ไม่รบกวนเมคอัพเลย ส่วนเรื่องราคาเจนว่าเหมาะมากๆ เพราะสารสกัดเขานำเข้าจากเกาหลี พิกัดแปะไว้ให้แล้วในตะกร้าจิ้มได้เลย